ทำไมหัวสองนี่แพ้100%น่ะบอกเลย โอ้พลังทุกอย่างครับ จงสถิตแต่มหาเทพโกลุกครับผม ไปแล้วหนึ่งสองสามไป Infinity Gauntlet ไปครับ หัวสองเย้ วู้ <laughs> วันพันปุ้ง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมโปเกมอน TCG Pocket นะครับผม และในวันนี้นะครับ เราจะมาเล่น deck มหาเทพโกลุกครับทุกคน ปกติ deck มหาเทพโกลุกใช่ไหมเราต้องทอยหัวให้ได้ 2 ใช่ไหมครับผม ก็จะได้ damage หัว100เป็น 200 ใช่ไหมครับ แต่การมาของการ์ดที่ชื่อวิวครับผม การ์ดใบนี้นะครับเขาการันตีหัวครับผม 1 หัวนะครับในการทอยครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปลุ้นอีกแค่หัวเดียวนะครับทุกคน ผมก็เลยมองว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามันน่าเล่นมากๆครับกับทุก deck เลยนะครับที่สามารถแบบทอยเหรียญได้นะครับทุกคนใบนี้ก็เป็นใบที่น่าสนใจจริงๆนะครับ deck ของเรานะขอบอกเลยว่าจัดเอาฮาอย่างเดียวครับเพื่อนๆอย่าไปเล่นใน rank นะผมได้ไปเล่นใน rank แล้วนะครับผมแพ้เยอะกว่าชนะครับทุกคน <laughs> แพ้เยอะจริงๆครับ อันนี้เราได้ใส่นะครับ golett นะครับมา 2 ใบนะครับผมแล้วก็มหาเทพโกลุก2ใบนะครับ golett ต้องแปะถึง 3G ตีไป 50 ค่า resist 3ผมถือว่ามันเยอะมากๆเลยครับ ส่วนมหาเทพโกลุกนะครับผมแปะ 4G ครับทุกคนค่า resist 4นะเพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นไปตีแล้วไม่ต้องถอยครับสู้จนตัวตายไปเลยนะครับทอยเหรียญ2เหรียญทุกคนถ้าทอยได้หัวกี่เหรียญเอาคูณร้อยกลายเป็น damage ครับทุกคนทอยได้หัวศูนย์ใช่ปะทอยได้ก้อยหมดเลยก็ damage ศูนย์ถ้าทอยได้หัว 2 ก็ damage 200 เลยนะครับดิซาดอนแปะเจนเคปก็ตายครับเราได้ใส่ลาร์ดนะเป็นแบบว่าแปะ1จี้ตีไป teleport ย้ายมาอยู่ข้างหลังนะครับสลับตัวที่อยู่บนหน้าสำรองเราขึ้นไปแทนนะครับใบนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็ได้ใส่นะครับเซอร์ไนท์มาด้วยนะครับเซอร์ไนท์แบบว่า ability 1 ครั้งต่อ1 turn นะครับสามารถดึง energy พลังจิตไปแปะโปเกมอนที่เป็นพลังจิตที่อยู่ที่ Active Spot ของเราได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ถ้าแปะครบ 3G ตี 60 ค่า resist 2ครับทุกคนเรามาเล่นผสมกับ e v ด้วยกันนะครับ e เป็น e v กับนิมเฟียนะครับผมเลือกเป็น e v ตัวนี้นะครับทุกคนแปะ 1G ตีไปนะครับเอาตัวโปเกมอนนะครับจาก deck ขึ้นมือ1ใบเพื่อได้นิมเฟียขึ้นมาครับทุกคนผมมองว่าการ์ดใบนี้เป็นการรีดที่ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อเราได้นิมเฟียนะครับเราอีโวลงไปปุ๊บนะครับเราก็ได้จั่วการ์ด2ใบครับทุกคนแปะ2จี้ตีไป 70 ค่า resist 1ครับหลักๆนะครับเราจะเล่นอีวุยนะครับเอาไว้ยืนข้างหน้าทุกคนแปะ1จี้ตีไปก่อนนะครับเพื่อรีด deck นะครับเอาตัวโปเกมอนขึ้นมานะครับอีโวในส่วนของเซอร์ไนท์ให้ได้นะครับแล้วก็โกลักให้ได้นะครับประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วถ้าอีวุยตายหรือว่าถ้าเราได้โกลักแล้วเราอาจจะถอยอีวุยเอาตัวโกลักขึ้นไปแล้วก็ใช้ตัวเซอร์ไนท์ปั๊มจี้เลยก็ได้เพราะน่าต้องปั๊มจี้ประมาณ2 turn เลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เนาะแล้วเราได้ใส่นะโปรบอลเซอร์บี2บริเซอร์รีเสิร์ชจั่ว2นะครับแล้วก็ Rare Candy อีก2นะครับแล้วก็วิวอีก2ครับทุกคน 8 ใบเนี้ยเป็นสามัญของ deck นี้เลยครับผม คือมัน fix มาแล้วอะเอามาเล่นฮาๆจริงครับทุกคนวิวมันดีจริงนะ การที่แบบว่าเราล็อกอะได้หัว 1 ครั้งอะมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดเลยครับทุกคน อย่างน้อยนะครับ การที่เราเล่นวิวกับโกลักนะครับ เราก็ได้ตีชัวร์ๆ100 damage ครับทุกคน ถ้าเรามีวิว2ใบแล้วก็ตีแบบ turn แรก 100 ตี turn 2ก็อีก 100 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราดวงดีได้ 200 ก็เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเราไปดูในแมตช์กันเลยนะครับทุกคน แต่ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ควรเล่น deck นี้ใน rank นะครับเพื่อนๆ แล้วจะหาว่าผมไม่เตือนครับผม ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket ROV TFT Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท 5 ล้านบาท เปิดมากกว่า 5 ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ LINE อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย หัวนะครับ หัวไม่ค่อยดีครับทุกคน เราอยากได้ก้อยนะโอ้ยตัวแรกเป็นตัวนี้ด้วยนะครับผม ตัวแรกอะไรเอ่ย เอ้ย อีวุย ครับ มาเลยครับทุกคน deck มหาเทพโกลุกของเรานะ ว่าจะเป็นอย่างไร ลงไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะแปะจี้ไว้ครับผม มาแล้ว มาแล้ว อีวุยมาแล้วครับ ตีจั่วเลยอะว่า นะต้องตีจั่วอยู่แล้วเนาะ ของเราถ้าเพิ่มจี้ให้ตัวเองเราตีเขาตายได้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองเพิ่มจี้ให้ตัวเองก่อนละกันเนาะ ครับผมอาจจะแปะอันนี้ไว้หนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ ability ไว้ก่อนนะครับผม เราต้องเผื่อไว้หลายๆอย่างครับผม ถ้า booster มาเลยนี่หงิกเลยนะ แต่ถ้ายังไม่มาก็โอเคครับ จะมาเลยหรือเปล่า ถ้ามาเลยนี่แย่นะครับผม อิโจนะครับ เอ๋ยจะตีจั่วอีกไหม ตีอีกไหม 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 ไหมเธอ ถ้าตีอีกนี่ผม โอ้กังวลเหรอฮะ แต่ผมต้องตีเขานะ ผมต้องตีเขา ขอชัวร์ก่อนนะจ๊ะ โอ้มหาเทพมาแล้วครับ มหาเทพโกลุก ครับ ที่จริงผมว่าอยากจะแปะตัวนี้นะผมขออัดก่อนแล้วกันทุกคนขออัดก่อน เพราะว่าจี้เขาไม่ทันไงไม่ทันเลข booster เขาอาจจะเล่นเป็นนิมเฟียจั่วก็ได้ครับผมนี่ผมโคตรตื่นเต้นเลย <laughs> โอริซดอนยังไม่มานี่เราสบายนะลิซดอนมานี่เสร็จเลยนะฮะ <laughs> โกลุกใส่บิวตี้ลิซดอนก็ฮานะ ต้องลองดูต้องลองดูขำๆครับแต่ถ้าถอยตัวหลังก็ตายน่าจะตัวนี้ตีแหละ เต็มที่ครับผม จังหวะนี้ยากสุดแล้วเอ้ยตัวอะไรเอ่ย เติร์ดก่อนนะครับ อ้าวอีวุยเหรอครับ ลิซดอนตีตายอยู่แล้วนะฮะ ครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้ ก็โอเคนะแต่ผมว่าเอามาจั่วก่อนไหม เรายังขาดอยู่ ครับฉันเพิ่มจี้ให้ตัวเอง จังหวะที่เขาเอาขึ้นมาตีเทคจี้ทุกคน เราจะมอบทุกอย่างให้โกลุกนะครับผม ที่เราลงอย่างนี้เผื่อเราใช้นิมเฟียจั่วได้เจนเคฟมานะมีโอกาสนะครับเขาจะตีโกลุกไม่ตายทุกคน ช็อตนี้ต้องขออภัยจริงนะทุกคนผมลืมไปว่าผมไม่ใส่เจนเคฟครับเพื่อนๆมาลุ้นกันนะฮะอย่าโดน red card เป็นพอ กลัวโดน red card ว่ะ <laughs> อย่าโดนนะ ตื่นเต้น จั่วโอ้มี red card แน่นอนเลย ยังไงก็น่าจะมีถ้าไม่มีเราจะดีมากเลยนะครับเรา top form มาก มาแล้วครับลิซาดอนเขาคงเห็นแล้วแหละมันต้องวัดดวงแล้วช็อตนี้ ใส่เจนเคฟไปก็ไม่รอดถ้าผมทอยได้นะโอ้โหลิซาดอน2ตัว ตีเทคจี้มันมาเลยนะฮะ อือหือมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ยโกลุกผมเอานี่เลยนะครับ เหลือ4ใบครับขอแจ้งเคฟได้ไหม ฮ่าฮ่าเอาไปเลยแจ้งเคฟมา ขำๆเลย โอ้โหไม่ขึ้นว่ะ <laughs> ไม่ขึ้นนะผม มาแล้วครับ การันตี1หัว ถ้าไม่ได้ก็แพ้ไป เอาแล้วครับทุกคน ทอยกันนะผม หนึ่ง สอง สาม ก็หัวสอง หัวอีกอันหนึ่ง โอ้ อันนี้เล่นแรงตาแรกทุกคน โอ้โห ใครเจอก็หลอนนะแบบนี้ จีจีครับ จีจี โอ้โห ลุ้นตัวโกงเลยว่ะ ไปกันต่อครับ หัวครับทุกคน หัวไม่ค่อยดีนะ เจอไฟ อ่ะ ลงไป อ่ะ ลงไป โอ้ ตัวนี้เหรอครับผม โอ้มันกระจายยิงได้นะ แปะแค่2 จีเองทุกคน เราต้องรีบหาของนะฮะ ว้าว ลงไป ผมว่าอย่างนี้กำลังดีนะ ไปให้หมด เล่น2ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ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 ไป <laughs> โอ้ มีการแปะไอ้นั่นด้วยนะฮะ มันต้องกระจาย damage ไง ไอ้ร่าง2ของเขานะ เอาวิวเหรอครับ ว้า แย่จัง <laughs> ว้า อด ฮาฮาเลย เกือบมาแล้วนะฮะ มันยกล่อง ฟักทองแตงไทย ขอหน่อย อือหือ กี้ผมตาลุกวาวเลย โอ้โห จะ โอ้ ทำอย่างไรดี เอารับ damage ไปก่อนไหม เออ เอารับ damage เผื่อตาย เผื่อตายด้วย เผื่อตายสักตัวหนึ่ง จะได้ขึ้นเลย ผมอยากให้ตายครับตัวหน้า แปะตัวนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าผมได้ร่าง3เนี่ย ไม่ได้นะ ก็ถือว่าคิดถูกนะทุกคน เราก็ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อน มาฮะ แม็กคาโก้ มาหรือเปล่า แม็กคาไม่ยังไม่มาเหรอครับ น่าจะมานะผมว่า 90 โอเคครับผม ขึ้นเลยละกัน ไป ลุย ครับเซอร์ไนท์ขึ้นได้แล้วนะเซอร์ไนท์ปึ๊บโอ้โห lucky draw lucky draw เลยฮะแบบนี้ ปึ๊บ ถ้าแบบนี้ผมต้องจั่วไหมไม่ต้องก็ได้ปะ ผมว่าจั่วดีกว่าทุกคน จั่วเดียวจั่วเดียว แม่เอาวิวออกไปด้วยอืด หาโดนนะ โอ้โห200อันนี้เน้นแรงนะทุกคน เขาก็เอา deck ใหม่ๆมาเล่นกันนะขำๆทุกคนช่วงแรกๆนะ ช่วงประมาณ week 3 week 4น่าจะเป็น meta หลักแล้วล่ะแต่ week แรกเหมือนเอามาเล่นกันฮาๆก่อนนะทุกคน เขารอแม็กคาโก้อย่างเดียวนะแม็กคาโก้ถ้าผมจำไม่ผิดมันตีสัตว์ออไง มาแล้วฮะ ตีสัตว์ออ สุ่มนะครับโดนฝั่งเราเนี่ย150นะครับ โอเคทุกคนลงไปก่อน ถ้าถามว่าโดนไป100เอาตัวนี้ขึ้นไปตีก็จบนะ ตัวนี้ก็ได้นะฮะ เฮ้ยแต่เราตายไม่ได้นี่หว่า <laughs> ตายไม่ได้แล้วนะ เอาวิว ช่วยหน่อย ขอ2หัวฮะ ช่วยหน่อย1 2 3หัว อีกอันหนึ่งหัวเลยโอ้โห โดนฮะตูม ร้องไห้ บอกเลยร้องไห้ แม่งโกลุกโคตรเถื่อนนะจริง โอเค หัวนะครับผมอยากได้ก้อยมากกว่าครับผมอุ้ยเจอพืชเหรอครับ อย่าบอกนะว่าเป็น ผมว่า อะไรอ่ะ สวิตรีเลย์เหรอครับผม เราต้องพยายามหาโปเกบอลมานะเพื่อมาลงครับโอ้โหได้อันนึงก็ยังดี อะไรก็ได้ครับมีโอกาสโดน red card สูงมาก ปึ๊บอีวุยก็โอเคเลยนะ ผมมองว่าอีวุยโอเคครับ คือถ้าตาหน้าเราใช้นิมเฟียปุ๊บเราจั่วได้ rare candy นะเราก็สามารถลงเซอร์ไนท์ได้นะครับผม อาจจะโดนสวิตช์รีเลย์ป๊อกปักป๊อกปักไปก่อนนะ ทำอะไรไม่ได้จริง ชิลูบิชิลูบิ ปาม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  จั่วเลยแล้วกัน เผื่อได้ด็อกเตอร์ออคิดนะฮะ ว้าวว้าว โอ้โหถ้าเรา ผมว่าเราเรียกเลยนะ เราเรียกเลย เรียกเลยดีกว่า เราอาจจะแปะตัวไหนผมว่าผมแปะตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวตาหน้าถ้าเขาตีผมไม่ตายผมก็ ตีเลยนะ <laughs> เอาตัวนี้ไล่เก็บเลยครับผม เอาอย่างนั้นเนาะสบายๆเนาะแต่ว่าเขาอาจจะลงตัวใหญ่มา นั่นไงผมว่าแล้ว แต่ถ้าเราก็ลงตัวนี้ได้นะ เอาอีกขึ้นก่อน โอเค ตีได้เหมือนกันนะ อ้าวงานเข้า ไม่ต้องแปะชี่ก็ได้ครับว้าว โอเคแต่ตายอยู่ดีนะ70 สองครั้งแล้วนะฮะ สองครั้งเนาะ ผมไม่อยากลงเลย จะลงไปไหม ลงนะลงก็ได้ไหม เพราะตอนหน้าเราน่าจะให้โกลุกได้นะครับผม ให้ทุกอย่างอะโกลุกไป เพราะเขาไม่น่าจะตีตายนะ เพราะว่าถ้าเกิดเละก็ยังเหลือเลือด10ป่ะ จีจีครับผม ก้อยครับทุกคนเราเจออะไรเอ่ยเราเจอไฟนะฮะลงได้ตัวเดียว อยากโดนเลดก็จังเลย อินซินิลอ มีอาห่าวเราจะตายเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นไปได้นะครับ70 damage นะทุกคน ผมขอออกขิดได้ครับมือผมไม่ดีเลยอ่ะโอ้ โปเกบอลได้ไหมครับ จริงๆมือผมแย่จริง อย่างน้อยมาสักใบเนาะ ตัวหน้าผมอาจจะตายก็ได้นะ ผมคิดว่าเละเทะนะทุกคน ผมขอแปะตัวหลังเลยแล้วกัน ผมคิดว่าเละเทะฮะตัวหน้าเนี่ย โดนอาเห่าโดนอะไรตายครับตัวหน้าไม่น่ารอด นั่นไงว่าแล้วมาเลย ครับ ดีที่ผมไม่แปะตัวนี้ไปแปะนี่น้ำตาไหลเลยทุกคน โอเคหายครับตาหน้าตาย ตายเลยอ่ะ โอ้ ผมขอจั่วก่อนแล้วกันนะ ถ้าได้ตัวลาดนะครับร่างหนึ่งเซอร์ไนท์มันแจ๋วมากเลยนะ ว้าวอาจจะได้นะทุกคน ผมอยากได้ลาดฮะ โอ้โอเคถ้าได้ลาดวันนี้ผม happy เลยนะ มันจะ perfect hand เลยทุกคนโอเค ต้องลุ้นอย่างเดียวว่าตาหน้าไม่ให้เขา red card ครับ เราก็จะ อีโวเซอร์ไนท์ได้ใช้อันนี้ได้นะครับ มันจะ perfect ทุกอย่างทุกคน มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะทำได้ตามที่เราหวังไว้ไหมนะ มาลุ้นกันเพื่อนๆ โอ้โห นี่คือสิ่งที่ผม หนักใจเหมือนกันนะ ถ้าเป็นแบบนี้ผมอาจจะเอาตัวนี้ขึ้นไปเลยนะครับผมเพราะว่าผมกะจะลุยกับเขาอยู่แล้วนะ โอเค เพราะถ้าไม่ได้ก็คือแพ้ครับ <laughs> โอเค พอไงเขาตี140มาเราทำได้100ไงเราก็ตายอยู่แล้วไง สู้แลกไปเลยดีกว่า มาครับผม ครับเซอร์ไนท์ shiny ครับประกบกับ shiny ครับผม ไปจ้ะ ทำไมหัวสองนี่แพ้ 100% น่ะบอกเลย โอ้พลังทุกอย่างครับจงสถิตแต่มหาเทพโกลุกครับผม ไปแล้วหนึ่งสองสามไป Infinity Gauntlet ไปครับหัวสองเย้ วู้ วันพันปุ้ง อย่างดีใจทุกคน แต่เราลดมาอีก20ใช่ไหมครับ เขาตีมาปุ๊บ เขาตีมาใช่ไหม เราก็ยังเหลือ20นะ เราเหลือ20ตีมา30เหลือ20ทุกคนแต่ถ้าไม่มีนี่ เราได้เปรียบจะจัดเลยฮะ ไซรัสโอ้ว้าวงานเข้าอะดิ ยื้อเลยครับผม ถอยไม่ได้ ทำได้เท่านี้ฮะ ผมไม่ตีผมนะเขาไอ้นั่นอยู่เขาต้องเอาอิซิลอมาตีครับ โอ้จีจีครับผม อย่าไปเล่นในแรงนะทุกคนผมบอกเลยมันยากมากครับผม โอเคครับยืนกันไปแบบยาวๆรู้แล้วว่าเด็กอะไรนะ เขาตีตัวติดจี้อ่ะแรงใช่ไหมเราต้องติดทั้งหมด4จี้ โอ้ยบอดเหมือนกันละฮะ ผมจะขอบคุณดีไหมเนี่ยผมก็ ผมไม่ขอบคุณผมไม่ขอบคุณ บ้าเอ๋ยโอ้ไม่สามารถอีโวได้เหรอครับ ผมเป็นคนที่2อยู่ แล้วผมแปะไปเรื่อยๆนะ อ่ะลองดูอ่ะ มันอีโวไม่ได้อย่าเพิ่งมาได้ไหมอ่ะ โอ้ โอ้ แม่งเอ้ย โอ้โคตรใจร้ายเลย น้ำตาจะไหล และฉันต้องปั๊มจี้กี่ครั้งเนี่ย ใจร้ายจัดเลย โอ้โหผม จะร้องไห้ อยาก จะร้องไห้ ชินกระชอน ตัวมันน่ารักนะมันเหมือนคุกกี้รันมากๆคือผมมองผมก็รู้สึกว่ามันคือคุกกี้รันอะ80ทอยหัว1ครั้งถ้าทอยได้หัว damage เพิ่มขึ้นก็อีก80ใช่ไหม โอ้ เออว่ะทิงกระทอนอาจจะกลับมาก็ได้ทุกคน ทิงกระทอน <laughs> เรียกสหา ผมยังไม่ได้ rare candy อีกเหรอครับเนี่ย บ้าบอที่สุด เอากล้าตีผมตายวะล่ะแต่หน้าผมขอ rare candy ได้ไหม โอ้โหมาทิ้ง rare candy ก็ได้นะ โอเค เขาฆ่าตัวหนึ่งก่อนเลยทุกคน เดี๋ยวเขาค่อยล้มตัวนี้ทีหลัง มาครับผม เอ้ย rare candy ไป โอเคได้อย่างนี้ก็สบายใจหน่อยครับผม อย่างน้อยผมก็มี damage 50ฮะ จะได้ตี100แบบชัวร์ๆ <laughs> ตายแน่มิวน้อย ตายแน่มิวน้อย ถอยเปล่า อาจจะไม่ถอยก็ได้นะ ตีต่อแหละ หวังตายเอามาชาโดลุย ชัวร์ เจอแน่ เจอวิว ผมรอโอกาสนี้มานานแล้ว ต้องเล่นเป็นจี้เหล็กด้วย อ่าฮะ <laughs> โอ้มี เอ๊ะเขาบวก attack มาผมก็ไม่ตายนะครับ เอ้ย มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ปะปั๊มจี้รัวๆฮะ อ่ะ การันตีเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวไม่ตาย <laughs> ขอการันตีสักหน่อยฮะ นั่นไง โอ้โห 200 มีสะดุ้งไหมบ้างนะ ตุ้ม อ่ะ มา เอามาชาโดขึ้นมา อันนี้ทอยได้อีกหัวเดียวนะ ถ้าผมได้วิวนะทุกคน โป้งเหน่งแตกเลยนะ โป้งเหน่งแตกเลยนะทุกคน อียะ ตีอยู่แล้วนะ โอ้ยมีขโมด้วยนะ มาวิวขึ้นมาเลย ฮ่าฮ่ามา เราต้องแบบว่าโอกาสชัวร์ 100% น่ะ นั่นไงวิว <laughs> ตาย ขอตีเถอะ โอ้โห ร้องไห้ฮะ ร้องไห้ โอ้โห ไม่ให้ตี ร้องมาฮะ โอเค happy ending ทุกคน โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ มันไหมครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเส้นทางที่ผมเล่น deck โกลุกนะครับ ใน rank นะครับ ผมชนะ 4 แพ้ถึง 8 เลยนะครับ ทุกคน แพ้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็คือแนะนำนะครับ ไม่ควรไปเล่นใน rank นะครับ ทุกคน ถ้าเบื่อก็ไปเล่น unrank ก็ได้นะครับ ผมก็จัดประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าใครอยากจัดแบบอื่นก็ลองจัดได้นะครับ ทุกคน การมาของโปเกมอนเบบี้นะ ของตัวพีจูนะครับ แล้วก็ตัวแม็กบี้นะครับ เพื่อนๆ สามารถมาเล่นได้นะ เล่นกับตัวโกลุกได้เลยนะครับ ก็เอาตัวนั้นตีไปแปะจี้ให้โกลุกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นเจนจี้พลังจิตอย่างเดียวมาแปะให้โกลุกก็ได้นะครับ สามารถเล่นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองดูแล้วแต่ถนัดนะครับผม <laughs> ผมก็บอกเลยว่า deck นี้เอามาเล่นฮาๆอย่างเดียวนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victory ทีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม